สำหรับตัว SOFTWARE นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ nubwo.co.th นะครับนี่บริเวณตรงนี้เลยกดเข้ามาได้เลยแล้วก็ไปที่ตัว SOFTWARE ตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลือกเป็นด้านล่างตรงนี้นะครับเขาจะแบ่งนะเป็น nubwo กับ nubwo-X นะครับนี่ CERBERUS จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเป็นอันแรกก็คืออันล่าสุดเลยนั่นเองนะครับกดมาดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยแตกไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับง่ายมากๆเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองอ่ะอันนี้ก็คือตัวหน้าต่างของตัว SOFTWARE นั่นเองนะครับเรามาดูกันว่าเขาสามารถปรับอะไรได้บ้างโอเคในส่วนของตัวปรับ button ตรงนี้นะครับสามารถปรับได้7ปุ่มนะครับปุ่มไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับอันนี้ก็คือเราสามารถตั้งเป็นปุ่มอะไรก็ได้นะครับตั้งเป็น Rapid Fire ยิงเร็วอะไรพวกนี้นะตั้ง LED Loop DPI บวกลบอะไรเงี้ยได้หมดเลย Media ก็พวก Browser Media Player ปรับ Volume Up Volume Down ปรับได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ Macro อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ Shortcut ต่างๆ Profile เราสามารถเลือกโปรไฟล์ได้นะครับจากตรงนี้เลยนะซึ่งในส่วนของโปรไฟล์เนี่ยมันจะอยู่บริเวณด้านซ้ายตรงนี้นะครับเปิดไปเลยแล้วก็เลือกไปเลยนะครับจริงๆมันก็ได้4นะเพราะรวม Office ไปด้วยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วนี้ก็เป็น Music Light นะครับเขาก็จะเล่นตามเพลงนั่นเองนะนี่เราก็กดเข้าไปเราอยากให้มัน on เราก็ต้องเปิดไว้ตรงนี้นะครับหรือเราอยากจะให้ตัวเพลงเนี่ยเล่นตามเป็นแบบโหมด Flicker โหมด Starlight อย่างเงี้ย ได้หมดเลยเป็นลูกเล่นกันไปนะครับนี่เมาส์ nubwo ธรรมดานะคือได้ขนาดนี้เลยนะครับดีมากเลยนะโอเคผมขอปิด off ไว้นะครับอ่ะในส่วนต่อมาขอข้ามไปที่ DPI Performance ก่อนนะครับตรงนี้ก็สามารถปรับ Mouse Sensitivity ได้นะครับความแบบว่าการตอบสนองของตัวเมาส์อะไรพวกนี้นะตรงนี้ก็เป็นตัว Scroll Speed นะครับก็คือการเลื่อนของ Scroll Mouse นะครับอยากให้มันไวขนาดไหนนะครับความไวของ Double Click นะครับการตอบสนองของตัว Switch นะครับเราอยากให้มันแบบว่าเร็วขนาดไหนนะครับเราก็มาปรับได้เลยอันนี้ก็ตั้งอยู่ที่50 millisec นั่นเองนะครับสูงสุดอยู่ที่300นั่นเองอยากให้มัน delay ขนาดไหนก็มาปรับกันได้นะใครสายเร็วๆก็ไปนี่เลยนะโอเคตัวนี้ก็เป็นตัว polling rate นะครับตัวนี้เนี่ยปรับได้สูงถึง 1,000 เฮิร์ตซ์กันเลยนะครับ 1,000 เฮิร์ตซ์ในเมาส์ nubwo ธรรมดา ได้เยอะนะโอเคในส่วนนี้ก็เป็นตัว DPI control นะครับอย่างที่บอกไปสามารถปรับได้สูงสุดที่ 12,800 DPI นะครับเนี่ยเราสามารถปรับได้ที่ DPI ต่ำโคตรๆก็คือ 200 นั่นเองนะครับปรับสีได้หมดเลยเราอยากให้ตัว DPI เป็นสีอะไรนะครับผมเราจะได้แบบว่าสังเกตได้นะครับว่าเมาส์ตอนนี้ของเราเป็น DPI เท่าไหร่อยู่นะครับตามสีที่เราตั้งเลยโอเคต่อมาก็ไปดูที่ LED นะครับก็คือในส่วนของโหมดไฟแล้วนะครับเยอะมากนี่ 13 โหมดครับมองๆไม่รวม LED off นะนี่ก็เป็นตัวลูกเล่นของเขานะครับ แต่ละโหมดมันก็จะมีต่างกันออกไปนะ ในส่วนต่อมาเรามาดูที่ macro แล้วกัน วิธีการก็ง่ายมากๆเลยให้เรามาคลิกขวาตรงนี้นะครับ ก็ new macro ไปนะครับ macro group ไปก็ได้นะ หรือว่าจะเป็น add a new macro ตรงนี้ เราต้องสร้าง new macro group ก่อนนะครับ ให้มันเป็นแบบนี้นะ มาปรับชื่อตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ทำการ add a new macro ไปปุ๊บ มันจะเป็น new macro ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ทำการมาติดตั้งปุ่มที่เราจะฝังเข้าไปนะครับผมก็คือตัว record ตรงนี้นั่นเองนะครับ สมมติว่าผมจะกดไปที่ปุ่ม ACD ของคีย์บอร์ดแล้วกันนะครับ ACD ตรงนี้แล้วเราก็ปิด off ไปปิด stop ไปพูดผิดนะฮะ แต่ว่าเราไม่สามารถคลิกซ้ายคลิกขวาเพื่อทำการ macro เข้าไปได้นะครับเนี่ยตามที่ผมคลิกอยู่นะครับ เราไม่สามารถทำได้นะ แต่ว่าเราจะสามารถ add macro ของตัวคีย์บอร์ดเข้าไปได้นั่นเองนะครับอ่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถมาปรับได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ให้เราคลิกขวาไปนะ แล้วก็ change parameter อยากให้มัน delay อะไรยังไงเท่าไหร่นะครับอ่ะเรามาดูกันว่าต่ำสุดจะได้เท่าไหร่นะครับผมสำหรับ macro นี้ปุ๊บศูนย์ได้ไหมศูนย์ได้นะครับผมก็คือไร้การ delay ไปเลยนะครับสำหรับ macro นี้ ต่อมาเราก็ทำการ insert event ตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับ insert event แล้วเราก็มาเลือกได้นะนี่ insert แกน x แกน y เวลากด macro ให้มันไปอยู่บริเวณตรงไหนนะ insert DPI เข้าไปได้นะ insert LED อ่ะได้เหมือนกันนะ ตรงนี้มันจะขึ้นมาสำหรับ LED นะครับ macro และยังมีโหมดไฟมาให้อีก โอ้โห สะดวกแล้วก็เท่ด้วยในเวลาเดียวกัน ตรงนี้เรามาปรับได้อีกเป็นโหมดนะครับผม เสร็จแล้วเรามาดูบริเวณด้านขวาตรงนี้นะครับ การวนของ macro ต่างๆนะครับผมก็คือตรงนี้จะเป็น cycle until the key release ก็คือ macro จะวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะปล่อยปุ่มของเมาส์นั่นเองนะครับ สมมติว่าเราปรับไปที่คลิกซ้ายใช่ไหมเราคลิกซ้ายไปปุ๊บเนี่ย เรากดค้างไว้เนี่ย macro จะเล่นไปตลอดตลอดเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ จนกว่าเราจะปล่อยเมาส์ออก นี่คือแบบที่ 1 แบบที่ 2 คือ cycle until the key click again ก็คือ macro เนี่ยจะรันไปต่อเมื่อเรากดไป 1 ครั้งนะครับ แล้วมันก็จะรันไปเรื่อยๆ อันนี้คือเราปล่อยปุ่มนะ มันก็จะรันไปเรื่อยๆ พอเราคลิกอีกทีหนึ่งเนี่ย macro ก็จะหยุดนั่นเองนะครับ ต่อมา specify cycle time ตรงนี้เนี่ยก็คือ macro จะเล่นตามรอบที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเองนะครับ อย่าไปทะลึ่งปรับ 999 อะไรอย่างนี้นะ วนไม่รู้จบเลยนะครับ ผมบอกเลยอะไรประมาณนี้นะครับ สมมติว่าเราตั้งนู่นนี่นั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาที่หน้า button ได้เลยนะ แล้วเราก็มาปรับตรงนี้ใส่ macro เข้าไป new macro group ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็กด new macro ตรงนี้เข้าไป มันก็จะฝังตัว macro ของเราไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามชุดคำสั่งที่เรา ใส่ไว้เลย ง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ อยากล้างอะไรทั้งหมดปุ่ม reset อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ กด reset ได้เลยนะ รีทุกอย่าง รีจักรวาลเหมือนธานอสดีดนิ้วนะฮะ อย่าลืมนะครับผมถ้าเราเซตทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ย อย่าลืมมากดที่ตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัว apply นั่นแหละหรือติ๊กถูกนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่จำให้นะ ทุกคนกดเข้าไป1ทีนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับผมสำหรับตัว SOFTWARE ของตัว nm92m บอกเลยว่าสุดจ้าบเลยนะครับ